จุดเกิดเหตุอยู่บนเขา จุดเกิดเหตุอยู่บนเขานะครับ ทราบว่ามีมีฮอ ทราบว่ามีฮอขึ้นไปแล้วก็ ผู้ที่ นำพาตัวน้องขึ้นไปนี่ได้ยินเสียงนะครับ ได้ยินเสียงเครื่องบินนะครับ ถือว่า ถือว่าทุกอย่าง ทุกอย่างมันเป็นไปด้วยดีนะ แต่ว่า มันมีปัญหาเรื่อง มันขึ้นห่อห่อขึ้นบิน พอห่อขึ้นบิน แล้วเขา ได้ยิน คนเลยอยาก
ไอ้เย็ดเข้
อัปรีสิ้นดี แบบนี้ให้เรียกว่า จังไรตัวพ่อ What คงไม่พอ เพราะวันวันเห็นนั่งขอ
ทีนี้เอ่อในในประเด็นที่สองประเด็นที่สองก็คือว่า เอ่อคนที่ ด่าผมคนที่ไม่อยากให้ผมไปเข้าใกล้ลุงพลป้าแตนหรือไปเหยียบตรงนั้น เอ่อผมมองว่า ผมมองว่ากลัวผมดังเหรอกลัวผมแย่งซีนกลัวผม
<chuckles>
แย่งเป็นปั่นกระแสเหรอกลัวผมเป็นเป็นฮีโร่เข้าไปแล้วแบบดูดีขึ้นมาไม่ดีเหรอผมถามถ้าผมขึ้นไปแล้วกระแสมันดีขึ้น อ่ะผมคิดในแง่ในแง่ในแง่นี้นะถ้ามันดีขึ้นถ้ามันมีกระแสแล้วทำให้เขามีเงินทำให้เขาดูดีขึ้น พวกคุณไม่ดีไม่ดีใจเหรอว่าเออไอ้ไอ้คนนี้เข้าไปแล้วมันดีขึ้นทำให้เขาดูดีทำให้เขามีรายได้หรือมีกระแสขึ้นในทางที่ดีแล้วแล้วพวกคุณจะสกัดกั้นผมทำไม นี่ในมุมในมุมในมุมที่ผมคิดนะครับ
อือฮึ
คือคือสรุปแล้วถ้าคุณมาด่าผมแล้วไม่อยากให้ผมเข้าไปอ่ะคุณเห็นแก่ตัวนะพวกคุณอ่ะพวกคุณเห็นแก่ตัวมากๆเลยนะ
<chuckles>
เอออาศัยกระแสเขาอาศัยเอ่ยชื่อเขาอาศัย เอฟ ซี เขาแล้ววันหนึ่งอ่ะผมจะเข้าไปทำให้เขาดูดี พวกคุณออกมาต่อว่าผมแค่เอ่ยชื่อนิดหน่อยโอ้โหเล่นกันใหญ่คือเอ่อมันเหมือนเห็นแก่ตัวนะมันเหมือนพวกคุณเห็นแก่ตัวณตอนเนี้ยผมถึงบอกว่า ทำสิทำให้เขามีตังค์ทำให้เขามีเงินตอบแทนเขาบ้างสามปีมาเนี่ย ผมผมไม่เชื่อหรอกแต่ละคนไม่ได้เงินเพราะเขาพวกคุณก็ต้องได้เงินไม่ทางตรงก็ทางอ้อมแหละก็คุณต้องได้เงินแต่ถึงวันนี้คุณต้องช่วยเขาเพราะเขาไม่มีเงิน เขาไม่มีเงินคุณต้องช่วยเขาในส่วนคดีคุณก็ว่ากันไป ผมต้องบอกว่าผมก็แฟร์ๆพี่สาวคนรอง ผู้สูญเสียผมก็ช่วยเขาช่วยเขาให้มีนั่นมีนี่แล้วผมก็เต็มที่ให้เขาแล้วส่วนเขาจะว่ายังไงผมก็เรื่องของเขาแต่ว่าพี่สาวคนโตผมยังไม่เคยช่วยอะไรเขาเลยก็มีแต่ด่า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 ก็เลย ไม่มันมันจะไปลบเลือนสิ่งที่ผมทำไปแล้วผมก็ไม่ มันไปแก้ไขไม่ได้หรอกนี่คือสิ่งที่ผมทำผมก็เลยว่าเออเขามีสินค้าแต่การตลาดอ่ะมันจะมาขี้คุยอย่างเงี้ยมันมันไม่จบไม่สิ้นก็ก็ต้องไปทำก็ต้องไป นั่นนะครับ สิ่งสิ่งที่ผมก็ มีสองประเด็นนี่แหละที่ผมที่ผม คุยให้ฟังนะครับ
จ้ะพอ
ขายของนะครับพอขายของเราก็
อืม
ไปคุยกับเขาว่า อันนี้อันนี้พูดตรงๆเลยนะ คือเดี๋ยวที่ขึ้นมา stream เดี๋ยวเอ่ออียานเอาไปเอาไปบิดบิดว่าผมไปทำอะไรอยู่ที่ร้อยเอ็ดนะคือผมไปคุยธุรกิจจริงๆยังไม่เปลี่ยนเสื้อเลยคือคือคุยกันดึกมากแล้วก็ตื่นมาหกโมงก็เพิ่งเพิ่งขับรถมาถึงบ้าน
อืม <chuckles>
เอ่อ มันจะมีอย่างนี้นะครับอันนี้อันนี้ไม่ได้อวยไม่ได้อะไรก็คือว่าเพื่อนๆผมอ่ะผมทำธุรกิจเครือข่าย เอ่อมานานมากนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะเอาภาพไปไปโพสในชุมชนแล้วกันแต่ว่า
อืม
มันมีสินค้าของเอ่อลุงพลป้าแตนเนี่ยสามารถเชื่อมต่อกับ สามารถเชื่อมต่อกับธุรกิจเครือข่ายนี้พวกนี้ได้หมดเพราะว่าคนพวกนี้เขาเขาเป็นกลุ่มคนที่บริโภคสินค้าแบบนี้เลยพวกกาแฟพวกของอะไรพวกเนี้ย
อืม ใช่
ผมจะผมจะรู้จักพี่ๆ
อืม
ที่ที่ทำงานเครือข่าย ก็เลยก็เลยไปคุยกับว่าไปคุยกับเขาว่าสินค้าของพวกเนี้ย
อืม
ผมสามารถเชื่อมต่อกับเครือข่ายของพี่ๆได้ไหมก็ก็ ก็ไปแชร์ไปแบ่งคือแบ่งพื้นที่ว่าเอาของแบบเนี้ยมาขายอ่ะพวกพี่ๆจะว่ายังไง
อืม
ก็ก็คุยกันถึงพอสมควรอันนี้ อันนี้ในสิ่งที่ผมช่วยพี่เขาได้คือช่วย ช่วยลุงพลป้าแตนได้คือ ผมจะมี มีเพื่อนที่ทำเครือข่ายเครือข่ายพวกนี้เยอะมากก็เลยเมื่อวานนี้ก็เลยไปโดยที่ไม่ไม่ค่อยไม่ได้ไลฟ์เลยเพราะว่าไปคุยกับพี่เขา อาจจะเป็นกาแฟอาจจะเป็นของอย่างอื่นนะครับคือธุรกิจขายของมันต้องมีเครือข่ายในการขายแล้วนักขายจริงๆนักขายจริงๆเขาจะ
ใช่
เขาจะเป็นอีกแบบนึงครับป่าช่างแม่งคือ
อืม
นักขายคือเขาจะมืออาชีพมากคือเขาจับ สินค้าขึ้นมาเนี่ยเขาพูดอะมันน่ามันน่าซื้ออะ เราต้องไปหาคนที่เขาคุย
อืม ใช่ ๆ
คุยไปหาคนที่เขาเก่งเก่งในการขายของ
ถูกต้อง มันต้องฝึกไง ใช่ ต้อง ต้อง ต้องให้คน คนที่จะพูดอะ คนที่จะนั่งพูดเนี่ย จะต้องมี ก็ ก็ต้องไปเรียนรู้ด้วยนิด ๆ หน่อย ๆ
อืม
จะได้มีทักษะในการพูด
ใช่ ใช่
อืออืม
ผมนึกว่า ผมก็ยังผมก็เอากาแฟไปนำเสนอกาแฟน่ะผมเอากาแฟของของลุงพลไปนำเสนออันนี้
อืม อืม
อันนี้ต้องพูดโดยที่ไม่ได้ขออนุญาตนะคือไปนำเสนอว่ากาแฟอ่ะผมยังไม่เคยกินแต่ว่า
อืม
เออ มันมันผมมีครับก็คือเวลาเวลาเราไปคุยงานกันก็ก็จะบอกว่าเรามีอะไรแล้วก็เขามีอะไรเอามาแชร์กันเอามาแบ่งกันว่าเราจะขายอะไรกันผมบอกมีมีสบู่นะมีสบู่แต่ว่าราคา
เอ๊ะ
ยังไม่อะไรแล้วก็จะมีกาแฟนะผมจะเอาตัวนี้มาแชร์พวกพี่พี่ขายช่วยผมได้ไหมครับตรงนี้ แล้วก็ของของเขาก็จะมีของเขาก็จะมีสินค้าของเขานั่นแหละคือ
เอ๊ะนาแต่นาแต่แป๊บนึงนะคะแป๊บนึงรถอันนี้รถขออนุญาตถามเนาะพอดีพี่นาทีบัดบัดดีเริ่มนะคะพี่นาทีบอกว่าเออเคยวางแผนไว้แล้วแต่ว่าต้องรอจบคดีเพราะว่าแกยังตกเป็น
ต้องไปคุย
อ่าต้องให้แกขาวสะอาดก่อนแต่อันเนี้ยอันนี้เราถามเองนะแต่ถ้านาแตเหมือนว่าเป็นตัวแทนนี่ได้ไหมใช่ไหมป๋าพี่นาที
เอออันนี้ไม่รู้นะเหมือนเหมือนก็เป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเงี้ยเออเป็นเหมือน
เออเป็นนาแตเป็นตัวแทนเนี้ย
ใช่
จริงอ่ะอันที่จริงว่าจะว่าจะว่าจะคุยให้แม่ฟังว่าจะคุยให้แม่แมวฟังว่า แต่ไปคุยแบบนี้เขาก็รู้อยู่แล้วแหละแต่ว่าก็คุยกันอยู่ว่าผมอาจจะเอาสินค้าของ
อ๋อเป็นตัวแทน
คือผมจะเอาสินค้าของ
ได้นะพูดถึงเป็นตัวแทนได้ เออ
คือผมอาจจะเอาสินค้าของ
เราเราก็ได้เปอร์เซ็นต์ไงจากค่าคอมมิชชั่นอะไรเงี้ยขายขายได้เยอะเราก็ได้เยอะเงี้ยเออ
ได้เล่าจ้ะ
คือผมว่า ผมไม่รู้จะทำยังไงให้ เอ่อ จะลบล้างไอ้ไอ้ที่สามปีที่ผมทำมาเนี่ยผมไม่รู้จะลบล้างยังไงอ่ะผมไปไปแก้ไขไม่ได้สิ่งที่ผมทำก็คือว่า เอ่อ ผมขายของช่วยเขาแต่ว่า ผมไม่รู้จะทำยังไงให้ เอ่อจะลบล้างไอ้ไอ้ที่สามปีที่ผมทำมาเนี่ยผมไม่รู้จะลบล้างยังไงอ่ะผมไปไปแก้ไขไม่ได้สิ่งที่ผมทำก็คือว่า เอ่อ ผมขายของช่วยเขาแต่ว่าแล้วแล้วพวกคุณจะสกัดกั้นผมทำไม นี่ในมุมในมุมในมุมที่ผมคิดนะครับ คือคือสรุปแล้วถ้าคุณมาด่าผมแล้วไม่อยากให้ผมเข้าไปอ่ะคุณเห็นแก่ตัวนะพวกคุณอ่ะพวกคุณเห็นแก่ตัวมากๆเลยนะ เอออาศัยกระแสเขาอาศัยเอ่ยชื่อเขาอาศัย เอฟ ซี เขาแล้ววันหนึ่งอ่ะผมจะเข้าไปทำให้เขาดูดี พวกคุณออกมาต่อว่าผมแค่เอ่ยชื่อนิดหน่อยโอ้โหเล่นกันใหญ่คือเออมันเหมือนเห็นแก่ตัวนะ แล้วแล้วพวกคุณจะสกัดกั้นผมทำไม นี่ในมุมในมุมในมุมที่ผมคิดนะครับ คือคือสรุปแล้วถ้าคุณมาด่าผมแล้วไม่อยากให้ผมเข้าไปอ่ะคุณเห็นแก่ตัวนะพวกคุณอ่ะพวกคุณเห็นแก่ตัวมากๆเลยนะ เอออาศัยกระแสเขาอาศัยเอ่ยชื่อเขาอาศัย เอฟ ซี เขาแล้ววันหนึ่งอ่ะผมจะเข้าไปทำให้เขาดูดี พวกคุณออกมาต่อว่าผมแค่เอ่ยชื่อนิดหน่อยโอ้โหเล่นกันใหญ่คือเออมันเหมือนเห็นแก่ตัวนะ
นี่นี่แผ่นซีดีบ้าๆนี่นี่ นึกว่ามันมีค่านักเหรอนึกว่ามันมีค่านักเหรอมันไม่ได้มีประโยชน์จะบอกให้ นะ รู้ไว้เลยทุกๆคน ไอ้ผู้ชายคนนี้มันไม่ได้จริงใจกับใคร เข้าใกล้ใครตรงนั้นชิบหายเดือดร้อนจะบอกให้ ไอ้ผู้ชายคนนี้มันไม่ได้จริงใจกับใครเข้าใกล้ใครตรงนั้นชิบหายเดือดร้อนจะบอกให้
เอาอีหลี
พอดี จุดเกิดเหตุอยู่บนเขา จุดเกิดเหตุอยู่บนเขานะครับ ทราบว่ามี มีฮอ ทราบว่ามีฮอขึ้นไป
จินตนาการจินตนาการไปนะครับจินตนาการไป
จินตนาการไปว่าอาจจะมี
ใช่ครับ
เย็ดเข้